ไปดูกรณีที่ล่าสุดคุณอัศเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลทนะครับก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเตรียมหารือกับทางกระทรวงการคลัง รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่าเฟดโกเพื่อหาแนวทางกระตุ้นตลาดทุนนะครับทั้งแผนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว ซึ่งในส่วนของมาตรการระยะสั้นขณะนี้ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะออกมาเมื่อใดแต่จะรีบดำเนินการให้ได้โดยเร็วที่สุด ส่วนกรณีที่กระทรวงการคลังให้ความสนใจในเรื่องกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือว่า แอล ที เอฟ ทางตลาดหลักทรัพย์ยังอยู่ระหว่างการวิเคราะห์และหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับหรือว่า ที อี เอส จี พบว่าในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีเม็ดเงินเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมาก แต่เป็นการเลือกลงทุนในตราสารหนี้ อี เอส จี มากกว่า ส่วนการลงทุนในหุ้น อี เอส จี ยังถือว่ามีไม่มากนัก ดังนั้นจะมีการหารือเพิ่มเติมเพื่อผลักดันให้นักลงทุนเนี่ยเข้าลงทุนในหุ้น อี เอส จี เพิ่มมากขึ้น เอานะฮะประเด็นแรกก่อนคือมาตรการระยะสั้น
ครับ อือฮึ อาครับ
นะ ส่วนระยะกลางกับยาวเดี๋ยวว่ากัน
เออเดี๋ยวว่ากัน
กลางยาวมันเป็นเรื่องที่ต้องมา
อือฮึ
เสริมสร้าง
อืม
ต้องมาเติมเต็ม
ครับ
ต้องมาปรับปรุงแก้ไข
อา
นะฮะสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
นะฮะแล้วก็สิ่งที่จะเอาเข้ามาเพิ่มเติมในอนาคต
ครับ
ฉะนั้นระยะสั้นที่บอกยังบอกไม่ได้เนี่ยผมเข้าใจว่าทางท่านผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์
ครับ
คุณกวางอาสเดชเนี่ยก็ น่าจะยังไม่อยากให้ใครไปถามเรื่อง แอล ที เอฟ
อ๋อๆอ๋อเดี๋ยวมันจะเคลื่อน
เดี๋ยวมันจะเคลื่อน เหมือนเพื่อนจะซื้อหวยถามงวดนี้ซื้ออะไร
อาๆ
ไอ้เพื่อนก็ไม่อยากบอกกลัวเลขมันเคลื่อน
อา อ๋อคนเรียกว่าเคลื่อนเออ
นะเพราะถ้ามองแล้วเนี่ย <coughs> คือมาตรการระยะสั้นเอาจริงๆเท่าที่คิดได้
อือฮึ
ผมว่านอกเหนือจากเรื่องของการ ลดดอกเบี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะ
ครับ
ลดภาษีเงินได้นิติบุคคล
อืม
ลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพิ่มแวตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะแล้วจะว่าไปไอ้เรื่องลดภาษีนะไอ้เรื่องของการลดดอกเบี้ยมันก็อยู่นอกเหนืออำนาจของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อือฮึ อา
ก็เป็นเรื่องของแบงก์ชาติกับกระทรวงการคลังที่ต้องไปว่ากัน
อาๆใช่
นะ ทีนี้กลับมาที่แผนระยะสั้นเท่าที่คิดได้เนี่ยนอกเหนือจากที่ได้กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่ผมว่ามันก็น่าจะเหลืออยู่เรื่องเดียวนั่นแหละ
<chuckles> เรื่องเดียวนะเรื่องเดียวเรื่องอะไรเรื่องอะไร
มันน่าจะเหลืออยู่เรื่องเดียว ก็คือ
<chuckles>
แอล ที เอฟ
อ๋อ แอล ที เอฟ เออเรื่องเดียวนะ
ผมว่ามันเหลือแค่เรื่องเดียว
อือ
คือแอล
อืมๆ
ที เอฟ
อา
นะ เอ่ออย่างไรก็ดีถ้าถามว่าจะสามารถดำเนินการ
อืม
เอ่ออย่างอื่นอย่างใดได้อีกไหมนอกเหนือจากการจะเอา
ครับ
แอล ที เอฟ กลับมาปัดฝุ่นแล้วก็จำหน่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะ แอล ที เอฟ เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การลงทุนใน Equity ก็คือในหุ้น
อาใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
เมื่อสักครู่พูดถึงกองทุน ที อี เอส จี แต่ส่วนใหญ่นักลงทุนเวลาเขาซื้อหน่วยมาเนี่ยเขาเข้าไปในกองที่เป็นตราสารหนี้
อืม โอ้โฮ ครับ อาๆใช่กองตัน
ของอี เอส จี นะเข้ามาในตราสารทุนก็คือหุ้นเนี่ยยังน้อยอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น
อาใช่ อืมๆครับ
แอล ที เอฟ เนี่ยด้วยเงื่อนไข
อือฮึ
ในตัวของมันเนี่ยเสร็จสรรพเลยคือลงทุนในหุ้นมากกว่าหุ้นกู้
อาๆใช่ครับ
นะฮะฉะนั้นถ้าถามว่านอกเหนือจาก แอล ที เอฟ ระยะสั้นนะถ้าจะมีให้ทำอีกแล้วมันน่าจะเป็นยาแรงในการกระตุ้นตลาดอันนี้ก็ยึดโยงเอาโมเดลในต่างประเทศ
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นการยกเลิก short sell
อ๋อยกเลิกเลย
อาจจะเป็นการยกเลิกชั่วคราว
อะฮะๆ
นะฮะแต่ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยจะไม่ทำอย่างนั้น
อืมๆๆ
เพราะเท่าที่เคยส่งสัญญาณกันออกมาหลายต่อหลายครั้งเนี่ย
ครับ
การเปิดให้มี short sell มันก็ถือเป็นการ เอ่อเปิดโอกาสให้มันมี liquidity หรือว่าสภาพคล่องในการซื้อขายในตลาดได้มากขึ้น
อือฮึ อา
นะ แล้วก็ตัวของ short sell เนี่ยก็ถูกมองว่ามันเป็นตัวสร้างความสมดุลสร้าง balance
อือฮึ
ให้กับตลาดแล้วมันเป็นการเพิ่มนะฮะ เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงิน
อืม
หรือเครื่องไม้เครื่องมือทางการลงทุน
ครับ
ให้กับนักลงทุนเอาละก็ถ้าจะต้องมีมันต่อไป
อา
ก็กวดขันว่าอย่าให้มันมีเรื่องของ naked short sell ซึ่งก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
มันไม่มีแล้วหรือถ้ายังหลงเหลืออยู่ก็น้อยนิดมากๆ
ครับ
ก็ยังเป็นพวกดื้อแพ่งต่อกฎหมาย
ครับเออ
นะยังไม่ได้เกรงกลัว
อือฮึ
อะไรนะแต่ผมก็เชื่อว่ามันลดน้อยหายลงไปเยอะแล้วแหละ
อืมๆ
แต่เอากันแฟร์ๆตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ยุคสมัย
อืม
ผู้จัดการตลาดคนก่อน
ใช่
ชื่ออะไรแล้วนะนี่จำชื่อแทบจะไม่ได้เลยเนี่ย
ดอกเตอร์ภากร
อ๋อโอเคคุณภากรปีตะธวัชชัย
<laughs> ใช่
อ่า
เออ
ก็ยืนยันมาตลอดว่าไม่มีเรื่องของ naked short sell ในตลาดหุ้นไทย
เออครับ
นะอ่าก็ว่ากันไป
อือฮึ
อ่าฉะนั้นถ้าจะไม่ไปทำอะไรกับเรื่องของ short sell
อือฮึ
ก็อาจจะมีมาตรการอะไรที่จะไปกวดขันเข้มงวด หรือสร้างความ แฟร์
อะฮะ
นะฮะในการซื้อขาย ระหว่างนักลงทุนทั่วไปที่เป็นมนุษย์
อือฮึ
กับ นักลงทุนที่มันเป็นปัญญาประดิษฐ์
<laughs> เออ
ก็คือพวก program trading
อืม
high frequency trade นะมันก็คงควรต้องมีมาตรการอะไรที่ทำให้ไอการซื้อขายระหว่าง สองกลุ่มนี้มนุษย์กับคอมพิวเตอร์
อืม
มันควรจะต้องมีความเรียกว่าอะไรนะฮะ มีความเท่าเทียม
อาๆเท่าเทียมกัน
มีความเท่าเทียมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนัก
อา อาๆครับ
นะ อาจจะพิจารณาเรื่องเพิ่มค่าคอมของพวก high frequency trade ไหม
เออ
อ่ามันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะผมว่า
อือฮึ
คือต้องบอกงี้ว่าในเมื่อต้นเหตุมันไปห้าม high frequency trade ไม่ให้แสวงหาโอกาส
อือฮึ
ก็ไม่ได้ เพราะมันถูกสร้างขึ้นมา
เอ อๆ ครับ
เพื่อที่จะมา เผด็จศึก ในลักษณะนี้ในรูปแบบนี้นั่นแหละ
อาๆๆครับ
นะแต่ผมว่า เกลือจิ้มเกลือนะ
อืม
ถ้าจะลดความ high frequency ของมัน
อือฮึ
ให้มันมี lower frequency ลงมาคือถี่น้อยลง
อา
ก็อัดค่าคอมใส่ไปสิ
อา
เพราะไม่งั้นปกติ high frequency trade เนี่ยค่าคอมต่ำ
ๆครับ
นะฮะหรืออาจจะไม่มีในบางกรณี
อือฮึ
มันก็คิดว่ากำไรช่องสองช่องก็ได้แล้ว
อ๋อ เอาไว้ก่อนแล้ว อะไรประมาณนั้นเออ
ถูกไหมฮะ นั่นมันก็เลยทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างนักลงทุนที่เป็นมนุษย์
อืม
human กับคอมพิวเตอร์
อา อา
งั้นเกลือจิ้มเกลืออัดค่าคอมมันเข้าไปเลยไหม
อืมเออ
เดี๋ยวมันก็จะลดความเป็น high frequency ของมันลงเองนั่นแหละ
เออ ๆ มันจะไปคิดเยอะอีกหน่อยหนึ่ง
มัน ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีทีเนี้ยเพราะไม่งั้นเองรัวรัวไปรัวไปรัวไป
<chuckles> เออเออ โอ้โฮ เออ
สุดท้ายค่าคอมกินหัวหมด
เออ เออ อาจจะได้กำไรแต่ค่าคอมกินไป กินกำไรไปแล้วนะครับอืม
นะก็ทำได้ไหมเรื่องเหล่านี้
อืมเออ เออ ๆ
ถูกไหมฮะอ่าก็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 เป็นเป็นเรื่องที่ก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่ท่านผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นะครับคุณอัศเดชคงสิริแม่ผมนี่แย่จริงๆ
ใช่ ๆ อื้อฮือ
จำชื่อผู้จัดการคนก่อนไม่ได้
แหม จำไม่ได้ได้ยังไง แหม เขาอยู่มาตั้งนาน
เรื่องมันเยอะ
เขาอยู่มาตั้งนานนะ อยู่นานนะ
เรื่องราวมันเยอะในชีวิต
เรื่องราวมันอ๋อ เรื่องราวมันเยอะ <chuckles>
<laughs> โอเคนะ
ครับ
งั้นก็ในส่วนของมาตรการระยะสั้นก็น่าจะมีประมาณนี้
อือฮึ
ระยะกลางยาวเดี๋ยวว่ากัน
อา
มีการส่งสัญญาณนะครับเกี่ยวกับกองทุน แอล ที เอฟ อันนี้เสริมเพิ่มเติม จากฟากฝั่งของคุณชวินดาหานรัตนกูลกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือว่า เค แทม ในฐานะนายกสมาคมบริษัทจัดการกองทุนก็คือ เอ ไอ เอ็ม ซี ก็เปิดเผยว่าภาพรวมการขายกองทุน แอล ที เอฟ เนี่ยล่าสุดเริ่มเห็นสัญญาณในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากเดือนมกราคมปีนี้มีแรงขายสูงเป็นพิเศษนะครับหรือว่าสูงเกือบสี่เท่าของแรงขายปกติที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมของปีที่ผ่านๆมาทางนี้การขายเริ่มชะลอตัวลงนะครับและจนถึงขณะนี้เนี่ยมียอดขายกองทุน แอล ที เอฟ รวมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทก็ส่งผลให้เงินลงทุนที่ครบกำหนดไถ่ถอนในปีนี้ล่าสุดเหลือไม่ถึง สองแสน ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันดัชนีที่ปรับตัวลงต่อเนื่องก็ถือเป็นจังหวะดีของนักลงทุนสถาบันในการเข้าไปลงทุนในหลักทรัพย์ที่มีคุณภาพโดยมองว่าตลาดหุ้นไทยนั้นยังมีหลักทรัพย์หลายกลุ่มที่สามารถสร้างกำไรได้โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่มีการจ่ายเงินปันผลสูง
อืม
เอานะอันนี้ก็ต้องยอมรับคือเห็นตัวเลขเนี่ยก็แอบตกใจอยู่เหมือนกัน
ครับ อา
ในส่วนของการขาย แอล ที เอฟ
ครับ
แต่จะว่าไปเนี่ย <coughs> มันก็ไม่ใช่ลักษณะของเอ่อการขายหนีตายแบบตลาดจะเจ๊งอะนะ
อะฮะ
แต่ผมว่ามันก็หลายๆองค์ประกอบที่เข้ามามีผลกระทบนะฮะทั้งในเรื่องของภาวะตลาดโดยรวมนะฮะทั้งในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ก็อาจจะทำให้คนที่เคยออมเงิน
ครับ
พี่สุประชัย
อือฮึ
ผ่านกองทุน แอล ที เอฟ เนี่ย
อืม
เอ่ออาจจะมีความจำเป็นต้องขายหน่วยลงทุนเพื่อเอาเงินสดมาหมุนเวียนใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ในการประกอบกิจการห้างร้านต่างๆว่ากันไปนะฮะเอ่อแล้วก็ซ้ำร้ายเนี่ยมันจะมีพวกบรรดากูรูนะหรืออาจจะต้องเรียกว่าเป็นพวกเจ้าสำนัก
อืม ครับ <chuckles>
พวกอินฟลูเอนเซอร์
อ่า
ต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ
นะ เออเชียร์กันเหลือเกิน
อืม
ให้เลิกเล่นหุ้นไทย
ครับ
ให้ขายหุ้นไทยไปเล่นหุ้นเมืองนอกแทนไปลงทุนต่างประเทศแทน
อืม อืม อืม
นะแล้วบ้างนี่ก็เชียร์กันตรงๆตรงๆนะเออไม่ใช่เชียร์สิต้องบอกว่าแช่ง
ครับ ใช่ใช่
ให้ขาย แอล ที เอฟ เลยให้รีบขาย
เออ อืม
ก่อนที่จะ เกิดการขาดทุนไปมากกว่านี้
อืม
มันมีอยู่เยอะนะเพียบเลย
อืม อืม
ในโลกสังคมออนไลน์เนี่ย
อ่าพวกที่บอกแล้วพวกที่ตั้งตัวเป็นเกจิอาจารย์
อืม
ผู้รู้ทั้งหลายกูรูทั้งหลายผู้ที่ตั้งตัวนะต้องบอกว่าตั้งตัวเพราะว่า
อืม
เออส่วนใหญ่นะก็ไม่ได้มีเรื่องของลายเส้นอะไรเกี่ยวกับการวิเคราะห์หุ้นเลยนะแต่ก็ตั้งตัวเป็นเกจิต่างๆ
อืม เป็นเป็นผู้นำลัทธิไหม
ทำนาย <laughs> อะไรประมาณนั้น <laughs> เออ
<laughs> เป็นผู้นำลัทธินะ
ใช่ใช่โอ้ออกมาว่านู่นว่านี่ไป
เออ อาจงอาจารย์คนนั้นคนนี้กูรูคนนั้นคนนี้
เออ อ่านะฮะ
เพียบไปหมดเลย
ครับนะฮะก็มีการตั้งเยอะนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ มาอีกสักนิดหนึ่งนะภาวะตลาดหุ้นไทยที่โดยรวมนะฮะมีในมุมของทางกองทุนกันบ้างครับผู้จัดการกองอย่างฝั่งของกองทุนอย่างคุณบดินทร์พุทธอินทร์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน อีสปริง นะครับก็มีการพูดถึงนะครับว่าภาพรวมของหุ้นไทยที่ปรับตัวลงมาขนาดนี้ไม่ได้เกิดจากแรงขายของกองทุน แอล ที เอฟ เนื่องจากว่าแรงขายของ แอล ที เอฟ เนี่ยได้มีการชะลอตัวลงแล้วส่วนสาเหตุที่ทำหุ้นไทยปรับตัวลดลงก็เนื่องจากว่านักลงทุนต่างชาติที่มองปัจจัยเสี่ยงเรื่องของนโยบายของทรัมป์ สองจุดศูนย์ เป็นหลักนะครับทำให้ยังมีการขายหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องและก็มองเอ่อมองว่ายังไม่เห็นสัญญาณในแง่ของการกลับมาในช่วงระยะสั้นนี้ทั้งนี้นะครับบรรดากองทุนต่างๆก็ยังคงรอ แอล ที เอฟ กลับมาเพื่อช่วยประคองตลาดหุ้นขณะที่บลจ.อีสปริงก็มองดัชนีหุ้นไทยปีนี้เนี่ยเลวร้ายสุดไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ จุดนะครับส่วนกรณีที่ดีที่สุดน่าจะได้เห็นระดับ หนึ่งสามห้าศูนย์ ไปจนถึง หนึ่งสี่ห้าศูนย์ จุดด้วยกันนะครับนะฮะรออยู่นะเขารออยู่ แอล ที เอฟ นะครับ
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวรอความชัดเจนนะฮะว่าทางตลาดหลักทรัพย์จะเข้าไปหารือกับกระทรวงการคลังและได้ความมา
อือหือ
ว่าอย่างไร
ครับ
ผมว่าไม่พ้นหรอก
<laughs> ไม่พ้นนะ
สองสามเรื่องตรงนี้
อือหือ
นะ